ไปดูข้อที่สิบสามกันบ้างเขาบอกว่าอะไร การจับคู่ข้อใดไม่สัมพันธ์กันช้าๆนะไม่สัมพันธ์กันแปลว่าไม่ถูกนะคะไม่ถูกจับคู่อะไรไม่ถูกอ่ะอันที่หนึ่งเด็กๆรู้ใช่ไหมอัณฑะเราเรียกว่า testis อัณฑะจะทำสองหน้าที่ในอัณฑะนะคะมันจะมีกลุ่มเซลล์สองชนิดอันที่หนึ่งชื่อว่า Leydig cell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  หลั่งเทสโทสเตอโรนทำไมลูก Leydig cell เห็นไหม Leydig cell Leydig cell หลั่งเทสโทสเตอโรนทำไมลูกเปลี่ยนเด็กผู้ชายให้เป็นผู้ชายที่กล้ามใหญ่ทำไมลูกกำยำขึ้นอ่า นี่คือหน้าที่ของเทสโทสเตอโรนนะคะทำให้เกิด secondary characteristic นะอิทธิพลที่ทำให้ Leydig cell หลั่งเทสโทสเตอโรนคือฮอร์โมน แอล เอช จากต่อมใต้สมองนะคะในอัณฑะยังมีหลอดสร้างอสุจิเรียกว่า seminiferous tubule หลอดสร้างอสุจินี้จะได้รับคำสั่งจากต่อมใต้สมองโดยฮอร์โมน เอฟ เอช เอช กระตุ้นให้เกิดการผลิตอสุจิลูกดังนั้นอัณฑะจึงทำสองหน้าที่เลยสร้างฮอร์โมนเพศชายและสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศชายก็คืออสุจิข้อหนึ่งสัมพันธ์กันถูกต้องนะคะอ่ะข้อที่สามคุณเหลือไปเห็นเลย Leydig cell Leydig cell Leydig cell หลั่งเทสโทสเตอโรนถูกนี่นี่คืออัณฑะอัณฑะนะคะอยู่ตรงนี้นะมีสองอันนะคะมีสองลูกนะอัณฑะจะถูกหุ้มด้วยถุงหุ้มอัณฑะเรียกว่า scrotum โดยถุงนี้จะทำหน้าที่ปรับอุณหภูมินะให้เหมาะสมนะคะโดยถุงนี้มันจะยืดหดขยายได้นะคะอุณหภูมิที่เหมาะสมของอสุจิจะอยู่ที่ประมาณสามสิบสามองศาถึงสามสิบสี่องศาอ้าวเย็นๆนะโอ้ยถ้าร้อนๆอสุจิไม่ชอบนะคะและนะคะอสุจิเมื่อสร้างเสร็จแล้วนะคะในหลอดเนาะก็สร้างขึ้นภายในหลอดจากนั้นจะเข้าไปเก็บลูกในตู้เก็บหรือตู้อบนะเรียกว่าหลอดเก็บอสุจิตรงนี้เรียกว่า epididymis จากนั้นค่ะเมื่อเก็บอสุจิได้ประมาณสามสัปดาห์นะคะก็จะส่งออกไปทางท่อนี้ลูกชื่อว่าท่อเอ่อ vas deferens คือท่อนำอสุจินำไปเจอต่อมที่หนึ่งก็คืออสุจิออกจากตู้อบเนาะก็หิวข้าวก็มีต่อมสร้างน้ำเลี้ยงอสุจิเรียกว่า seminal vesicle น้ำเลี้ยงก็มีน้ำตาลฟรุกโตสนะคะเออสารอาหารต่างๆนะคะและไปเจอต่อมที่สองที่อยู่ใต้กระเพาะปัสสาวะลูกตรงเนี้ยมีต่อมเดียวใหญ่ๆเลยนะเรียกว่าต่อมลูกหมาก prostate gland ต่อมนี้จะหลั่งสารสีขาวขุ่นนะคะหลั่งสารที่มีคุณสมบัติเป็นเบสนะคะให้อสุจินะคะและสุดท้ายนะคะต่อมนี้ชื่อว่า bulbourethral gland หรือเรียกว่าต่อมคาวเปอร์นั่นเองนะคะโอเคจากนั้นนะคะน้ำต่างๆรวมทั้งตัวอสุจิก็จะกลายเป็นซีเมนต์หรือน้ำกามก็จะฉีดออกทางองคชาตนะคะนะที่อยู่ภายในข้างในก็จะมีท่อปัสสาวะนะโอเคอ่ะ